มาเด้พี่น้อง มานี่นี่ อืม ก้อยก้อย ก้อย มะเขือ ก้อยมะเขือแซ่บๆค่ะพี่น้องขา มาเด้อค่ะ อืมนี่ มีครกเลยค่ะ ทำแบบก้อยนะคะทุกคนขา ดูสิคะว้ายน่า ดูสิคะทุกคน อืม เห็นไหมเหมือนเหมือนซุปนั่นแหละนะคะทุกคนขาดูสิคะ มาค่ะ ขอกล่าวสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าทุกคนนะคะ เจอกับสัญญาสาวบ้านป่า อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้อาหารบ้านๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ ก็มี ก้อยนะคะก้อยอะไรรู้เปล่าคะก้อยมะเขือค่ะทุกคนทำแบบก้อยมันคล้ายๆซุปนั่นแหละค่ะ ก้อยนะคะทุกคนค่ะ ก็นี่ ปลาหมึกทอดกรอบ ปลาจิกโกนะคะทุกคนนี่ปลาจิกโกค่ะทุกคนค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า อร่อยค่ะ อาหารบ้านๆนี่คือว่า ทุกคนกินได้ตลอดเลยค่ะก็มีต้นหอมนะคะนี่ ต้นหอมก็ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะก็ สัญญาไม่ได้เอาอันนี้ ออกนะคะโอเคค่ะ มีข้าวสวยค่ะทุกคนค่ะ มาลงไม้ลงมือกันเลยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยมา ก้อย มะเขือค่ะทุกคนค่ะ นี่มีปลาจิกโกปลาหมึกทอดนะคะ ทุกคนมาเด้อผักชีมีผักชีไทยนะคะ ต้นหอมค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะทุกคนมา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 แซ่บแซ่บ ด้วยกันจ้ะอาหารบ้านๆอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะมาเด้อ อืม อืม อืมเนี่ย อืม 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 เป็นคนที่ชอบกินมาก สุดยอดเนี่ย ปลา อาหารเย็นมื้อเย็นนะคะทุกคนขามา อืม อืม กับเข้ากันมาก อืม อืม แมลงวันนะครับ ได้กลิ่นปลาหมึก ก็มา อืมดูสิ คน อืม คู่กันนะคะ อืม นี่ อืม ปลาแห้งทอดเนี่ย จะเข้ากัน เข้ากันมาก คน นี่ผักชี ผักชีนี่กับผักชีปลูกเองนะคะ ทุกคน ยุคนี้ต้องปลูกเองค่ะ ถ้าไม่งั้นก็ ตายแน่ๆเลยค่ะทุกคนแพง อืม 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 ตัวแค่นี้นะคะ เนี่ย สี่ตัวสาม สามสิบสี่โอ้สามสิบแปดบาทไม่คิดดูสิ ทุกคน แพงอ่ะ ข้าวของแพง อืม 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 แมงวัน อืมอร่อย สมัยก่อนนะคะ ก็ ไปเมืองไปในเมืองนะตอนเด็กๆเนาะ กลับมาขอให้ได้ปลาปลาแห้งนี้มานะปลาจิโกเนี่ย มีความสุขมากค่ะสมัยก่อนเนาะ ทุกวันนี้นะคะ เธอมีราคามากเลย ตามยุคตามสมัยไปนะคะทุกคน มีข้าวเหนียวอร่อยมาก อืม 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 ปลาหมึก อืม อืม เนี่ยปลาชิโกทุกคน ขอให้ได้ปลานี้กินนะคะทุกคนขาโอ้ย ทุกคนเอ้ยนี่ อืม อืม มันคู่กับ มะเขือตำมะเขือ อืม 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 ปลาหมึก อืม มันเข้ากัน เข้ากันมากปลาหมึกปลาจิโก กับซุปมะเขือโอ้ อืม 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 ทุกคน อืมอืม อืม เดี๋ยวน้องตื่น ไปเลย มาที่บ้าน ตัวหนึ่งมันติดจัด สามวันแล้ว ไม่มากินข้าว คน อืม ฮะ โมโหบาย บกจับ อืม เป็นคนที่ชอบ ซุปมะเขือและก้อยมะเขือซุปมะเขือนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ อาหารแบบบ้านเราง่ายๆต้องวิธีรีตองแซ่บมาก ทุกคน เป็นอะไรที่เลิศ อืม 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 อืมอันนี้ขอบคุณมาก อืม โอเค ขอบคุณมาก นี่ขอบคุณแม่สอนนะ แต่ไม่เอาเผ็ด อืม อ่ะ เพิ่ม อืม โอเค อืม อืม อร่อยมาก อืม แซ่บสุดๆทุกคน ผักเนี่ย กินอะไรขอให้มีผักแล้วก็ มีน้ำพริก คุณไม่ต้องหาอะไรแล้ว อร่อยแซ่บเวอร์ นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ สัญญาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้ะ